หนึ่งค่ะ และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานประเพณี ของชาวจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ตายแล้วตายแล้วโอ้โห
สวยงาม ใจนะคะ ไทยเรามีแค่แห่งเดียวเท่านั้นนะคะ นี่เป็นหนึ่งในสามของหมุดโลกในทวีปเอเชีย หมุดโลกนี้มีชื่อเรียกเต็มๆยศว่าหมุดศูนย์กำเนิดพื้นหลักฐานค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เขาสแกกลางในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ